สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูนะครับการทำปืนยิงกาวนะครับสำหรับงานไม้นะครับ เป็นการประยุกต์จากวัสดุที่เหลือใช้ในบ้านนะครับ เอามาทำนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเนี่ยต่างๆนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยในคลิปกันเลยนะครับ ไม้แขวนเสื้อ เปิดจุก ต้องเจาะรูนี่ ทำให้มันติดกัน เราจะทำการเจาะรูตรงกลางนี้นะครับ แล้วก็ ใส่น็อตเข้าไป เหมือนเดิม เคลียร์ ของเก่าออกนะครับ กาวลาเท็กซ์นะครับ เราจะเติมกาวลาเท็กซ์ลงไปในรูที่เราเจาะนะครับ เป็นกาว ที่สำหรับยึดติดไม้นะครับผม ใช้งานได้ เมื่อก่อนนะครับผมจะใช้เป็นกาวกระปุกแบบนี้นะครับแล้วก็เอาแบบนี้มาทาเอานะครับ ทาแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการเอาไม้มาประกบกัน แบบนี้นะครับ แต่ทีนี้พอเรามีตัวนี้แล้วนะครับ เราไม่ต้องทำแบบเดิมแล้วนะครับเราแค่ใช้ปืนนะครับ ยิงกาวลงไปนะครับ นี่นะครับ เราก็ทำการประกบไม้ได้เลย นี่นะครับผมจะยิงให้ดูทีนะครับ ก็ใช้แคมหนีบก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ กับอุปกรณ์ตัวนี้นะครับหวังว่าจะเป็นไอเดียในการทำกันได้นะครับ สำหรับใครที่จะทำนะครับผม ครับเมื่อเราใช้หมดนะครับเราสามารถที่จะดึงนะครับ ตัวนี้ออกมานะครับแล้วก็เติมกาวลงไปได้ที่นี่นะครับก็นี้ก็เป็นไอเดียนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูนะครับก็ลองเอาไปปรับปรุงประยุกต์ทำกันดูให้ดียิ่งขึ้นนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีนะครับ หลังจากใช้เสร็จนะครับเราก็พันด้วยเทปกาวปิดไว้นะครับเพื่อไม่ให้ตัว กาวลาเท็กซ์เนี่ยแห้งนะครับจนอุดตันบริเวณรูนะครับผม พันไว้แล้วก็ปิดหัวไว้นะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็ปิดหัวบริเวณด้านบนไว้ เราจะมาใช้อีกนะครับเราก็แค่แกะตัวเทปตรงนี้ออกนะครับ โอเคนะครับผม